สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มพามาตลาดค่ะ เรามาเที่ยวตลาดกันนะคะ ตลาดเช้าตลาดเช้า ไก่ก็มีนะคะ ตลาดมีเห็ด เห็ดมี
เท่าไหร่คะ คนละห้าสิบค่ะ ไม่เอาเอายี่สิบบาทได้ไหม
อ๋อ ยายเอาชุดนะ
จ้า
เอายี่สิบบาท
จ้ะ
เดี๋ยวเราซื้อเห็ดกันนะคะ เอายี่สิบบาท
ยี่สิบบาทให้เยอะๆเลย ค่ะ
โอ้ยดูกล้วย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 
ร้อย
โนหวีละเจ็ดสิบบาท
สวยๆจ้า
กล้วยสวยๆอันนี้เขาเรียกกล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองจ้า กล้วยหอมทองนะคะ
กล้วยหอมทองห้าสิบบาท
ปลูกหอมก็ทำขนมได้
นะ พาชมตลาดนัดแบกระดิน ตลาดเช้าไม่ใช่ตลาดนัดอู้เราเจอเห็ดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราเจอเห็ดเดี๋ยวเราจะไปดูเห็ดนะ เจอเห็ดแล้วเจอเห็ดแล้วอันนี้หมัดเท่าไหร่
ยี่สิบ
ฮะ
ยี่
ยี่
จ้า
โอ้ซื้อมาเมื่อกี้หัวหน่อยๆนึง
เอาไปได้ <laughs> ได้หัวใหญ่ๆจ้า
เมื่อกี้นี่หัวหน่อยๆนึงโอ๊ยตาย เสียเปรียบแล้วนะ
<laughs>
เมื่อกี้หัวหน่อยๆเท่านี้นึงยาย
จ้า อันนี้ไปขุดเอาเด้นี่สดๆเลยเด้นี่
เออ
ขุดมาเมื่อวานนี่ น้ำใบ เอาไปเพื่อพี่น้อง
เอายาย โอ้เสียดายนะสมพอคุณสามีคอยว่าตรงนั้นหัวใหญ่บ่ไปเอาเลย <laughs> ยายก็ดูถั่วนี่นะดูถั่วดูถั่วดูถั่ว
โอ้ยสิบบาทอันละสิบบาท
เอออันละยี่
ฮะ
เอออันละ
น้อยๆนะ
อันละสิบ เอออันละสิบสองอันยี่สิบ
ก็แบบนี้ยี่สิบ
เอาจังหน่อยคือบ่มีเหรอเตี้ยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
นะพี่น้อง อันนี้มันเทียนค่ะมันเทียน อันนี้ก็เห็ด เห็ดจักบาทเนี่ย
เจ็ดห้าสิบบาท
เห็ดห้าสิบบาท ไว้หนาก็มี
น้อยนา ห้าสิบบาท
อ่ะ พี่น้องมาเดินตลาด
นี่หมูนี่หมูผัดจืด
อ๋อมาเข่ง โอ้ยเห็ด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 งามเห็ดงามเห็ดงาม เห็ดมีแต่งามงามโอ้ยเห็ดไทย เห็ดโคนก็มีพี่น้อง นี่เห็ดไทย มาเดินตลาดเช้าค่ะ นี่ก็กล้วย ก็ซื้อหมู ซื้อหมูปิ้ง
ครับ เรียกกันเลยจ้ามากันเลย
ไม้ละกี่บาท
อันนี้สามไม้ยี่สิบอันนี้ห้าบาทยี่สิบบาทข้าวเหนียวห้าครับ นั่นออกนุ่มหวานหวานกว่านี้หน่อยนึง นี่ก็ห้าครับเอาข้าวเหนียววะข้าวเหนียวห่อละห้า
เอาข้าวเหนียวสองห่อ
ครับ
ปีได้บ่เขาดอก
นี่ได้ปลาเขาดอก เออเนื้อก็มี ครับสามสิบครับ
เราซื้อหมูปิ้งกันเด้อ
ได้จ้ะ หมูหกข้าวเหนียวสองเนาะ ครับห้าสิบบาทครับหมูหกข้าวเหนียวสองครับ
ซื้อหมูปิ้งอยู่ค่ะ
ครับแบงค์ห้าสิบนะแบงค์ร้อยห้าม <laughs> ครับเป็นครับขอบคุณครับ อันนี้ครับ ไม่ยังมาหายังให้หลานกิน
ราคาพี่น้อง เยอะแยะเลย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ค่ะ